เอ้า มาพังอะไรตอนนี้เนี่ย
ทำอะไรของเธออะ
ก็รีโมทมันพังอะดิ
พังก็ไปซื้อใหม่สิ เอารถฉันไปใช้สิ
ว่าจะดูมิดแกนซะหน่อย รีโมทก็มาพังอีกอดดูเลยเฮ้ยเซ็ง
หน้าบูดเชียวนะ
มาได้ไงอะแม่หมอ
เดินมามั้งก็เห็นอยู่ว่าหายตัวมา
เออลืมเลยว่าเธอหายตัวได้เนาะ
รีโมทพังเหรอ
<gasps> เธอรู้ได้ไงอะ
อดดูมิดแกนเลยล่ะสิ
<gasps>
นี่คือรีโมทข้ามเวลา มันจะช่วยข้ามเวลาในช่วงที่น่าเบื่อ หรือว่าในช่วงที่เธอไม่อยากอยู่บ้าน โดยบอกเวลาที่จะไป แล้วกดที่รีโมท เธอจะวาร์ปทันที โดยที่ไม่ต้องรอแกนวาร์ป
ขอบคุณนะแม่หมอ
ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสก็แล้วกัน เพราะมันอาจพลาดช่วงเวลาที่สำคัญของเธอไปได้ เพราะฉะนั้นใช้ให้ระวังล่ะ <laughs>
งั้นลองใช้เลยละกัน ขอข้ามเวลาไปที่ฉันซื้อรีโมทมาแล้วปิ๊บ เฮ้ย ได้ผลจริงด้วย งั้นขอข้ามไปตอนที่ประกาศมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสามเลยละกัน
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ได้แก่
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ถ้ามีเจ้าหนี้อยู่ในมือก็
เอาสิทำไมไม่แต่งตัวอีกอะ
แต่งตัวแต่งตัวอะไรแต่งตัวไปไหน
ก็ที่นัดฟิล์มไว้ไงจะถึงเวลาแล้วเนี่ย
นั้นอะไรนะตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอา นัดเองแท้ๆช่างเถอะไปไปไปรีบไปแต่งตัวด่วนๆเลยฟิล์มจะถึงแล้วเนี่ย
เข้าเวลาตอนที่เจอฟิล์ม ที่ไหน
เอ้าซีมาแล้วเหรอ
เออเป็นไงบ้างอะ
อะไรของเธอเราเพิ่งคุยกันไปเองนะลืมไปแล้วเหรอ
คุยตอนไหนวะอ๋อไม่ใช่ก็ถามเฉยๆไงเผื่อเธอมีอะไรอัปเดต
แล้วตรงอ่ะไม่มาด้วยกันเหรอ
อ๋อตรงตรงเอารถไปจอดเดี๋ยวฉันโทรตามก่อนนะ ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันเธอลืมแล้วเหรอแม่เราไม่สบายอ่ะเราต้องกลับไปดูแลแม่
อ๋อ เราเราไม่ได้ลืมนะตรงจริงแล้วมัน
เดี๋ยวค่อยคุยนะแค่นี้ก่อนเรากำลังรีบ
เป็นไงบ้างอะแก
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ หรือว่า จะเป็นเพราะเจ้าหนี้ ต้องเป็นเพราะเจ้าหนี้แน่ๆ